อ้าววันนี้เราจะไปวิ่งนะจ๊ะ
สะพานฝนตก
โอ้โห มันหันหัวเรือหัน
อย่างกระทางไปนา
<laughs> ยังกระทางไปนานเลยนะครับ
นี้เราจะพาทุกท่านไปทุ่งนา ตรงเหรอตรงไปเหรอ
ไปทุ่งนา
เฮ้ยมีวัวด้วย
อุ้ยมีวัวด้วย <laughs> โอ้ยบรรยากาศดีมากเลย
เอาคันหน้ารถพิเศษนะ
อุ้ยมีหมาด้วย
ควาย
ไหน
ควายเฮ้ยเราจะมาบังก็มาบังคนขับ
อุ้ ย
ควายเปียก
ควายควายเผือกเหรอ มีนกเอี้ยงด้วยนะเนี่ย นกเอี้ยงอุ้ยควายผู้ใดขึ้นหลายค่ะเถอะวะเนาะ
เอ้ยเลี้ยวไหนก่อน
ฮะ มันก็โค้งไปตามมันแหม ต้องเลี้ยวไหน พระอาทิตย์สวยมากเลย
รถเละมากเลยไม่ล้างหรอกล้างทีเดียว
โอ้ยบรรยากาศดีเนาะเนี่ยชอบบ้านชอบบ้านแบบนี้เนาะ
ก็เนี่ยก็เหมือนบ้านต่างจังหวัดแล้ว
เออ มันได้บรรยากาศมากเลยอะ โอ้ยมื้อนี้จะพามาแลนตะว่า
เขาหัดขับแล้ว
ขี่รถชมวิวกันเด้อจ้า
เขาหัดขับรถใส่คันหน้า ย้ายซ้ายขวา
ฮะ
ซ้ายขวา
ยังไง ซ้ายซ้าย โอ้ยมีสาสาธุ ไปทางโน้นก็จะไปเหมือนกับที่มีไปทางโน้นไง ถึงสะพานแล้ว
ใส่คันนี้ค่ะ
อาจจะใช่เนาะ แล้วก็ขี่ไปเรื่อยๆเนาะชมบรรยากาศเนาะ นี่เราโค้งงี้
ไอ้ไอ้ตองถึงแล้วมั้ง
ปั่นจักรยานครับ
พี่พี่บอยไม่ให้มา
อันนี้คนขับรถเราครับ <laughs>
ทอดแล้ว
โอ้
อีเหลืองเหลืองมันมาแล้วนะอีเหลืองเหลืองอ่ะจอดอยู่นู่นนะ
ไหน
นู่นนะอีเหลืองเหลืองอ่ะ โอ้โห
อุ้ยหมา
เอ้ยแล้วเราเข้าไปยังไงวะเนี่ย
ไปจอดใกล้ๆอีเหลืองๆน่ะนี่ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวนั่งเฉยๆเลย
เออ
กวาดให้เรียบทุกเสา
โอ้ยนู่นไงไอ้เหลืองๆมันมันวิ่งอยู่เดี๋ยวไปถ่ายมันดีกว่า
ไอ้เหลืองเหลืองนี่มาเร็วมาก
โอ้ รถใครเนาะเหลืองๆนี่เนาะ นี่มีป้ายมันด้วย อ่ะพอไหมคะ
ไปก่อนเลย
ฮะ
ไปก่อนเลย
วันนี้เราจะออกมาวิ่งนะคะไม่มีคนเลย โอ้ มาแล้วครับมาแล้วครับโอ้โห มาแล้วครับ เอามาเร็วๆครับเร็วๆครับ โหได้กี่รอบแล้ว ว่านได้กี่รอบ โอ้เข้าเส้นชัยแล้ว <laughs> เอามีมามาเร็ว อ้าวพร้อมกันยัง
ว่าไม่ได้เอาขวดน้ำมาตั้งตรงนี้เดี๋ยวเอาขวดน้ำก่อน
มาเร็วมันจะหมดเวลาก่อน ฮะ นี่ไงมันมันมันเอามาตะโน่นแล้วไง
โอ้ย ไม่ได้เอาหมวกมาว่าแล้วลืมอะไร
เราวอร์มก่อน เอ้าพอแล้วเหรอ
ชนะชนะชนเหรอ
ธนาชนไปกับบักเดียว ไปเอารถมั้งมันเอารถไปซ่อม
รถเลยไปซ่อม
รถยนต์
อะไรที่ปัดน้ำฝนอะไร
อ้าวมีฝนลินลินแล้วดูบรรยากาศ โอ้ยบรรยากาศดีมากเลย ใกล้จะหกแล้วใช่ไหม
ยายของยายมีฉลากนะ
จ้ะ เอาพร้อมยัง พร้อมยัง เอามา เอามาเร็วๆวิ่งมา อุ้ยไปไหนก็ได้หรอกนะนะ
ก็ไปตัว
มา
อะไรล่ะ
เราค่าเยอะ พี่พี่เช่นบอกว่าตอนขึ้นให้เดิน
มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้
อ๋อวน เฮ้ยมาหัดขับรถดีกว่า
เออนั่นน่ะมีเขามาหัดขับรถแน่เลย
เออก็ยังว่า
วันนี้ยายหอยมานะครับวันนี้ไอ้ยูทูบเบอร์ยุรีชามาครับวันนี้ มาเอง
เราต้องวอร์มก่อนไงไปวอร์มอยู่บ้านมาแล้วไปวอร์มอยู่บ้านมาแล้วรอบนึง ก็เลย มีมีอยากมาเห็นบ้านพิเชษก็เลยพามา พอพอเลิกแล้วก็พาไปเอามะม่วงด้วยเด้อ บักม่วงเนาะ
พรุ่งนี้เขามาพรุ่งนี้เขามา
พรุ่งนี้ไม่มาแล้ว
เขาไม่มา
เขาไปไหน
เขามาพรุ่งนี้ไปทำงาน
โอเคนะคะคลิปนี้ก็ขอลาแค่นี้ค่ะเดี๋ยวออกกำลังกายก่อนเดี๋ยวไม่ทันเขา